ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่ เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะโชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะได้โชคลาภนะคะ ด้านการเงิน หลายๆคนจะได้โชคลาภด้านการงานนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนมีเรื่องกังวลใจนะคะ หลายๆคนรอคอยนะคะ รอคอยข่าวดี รอคอยโชค รอคอยลาภ ช่วงนี้นะคะจะบอกว่าให้ขยันทำงาน ขยันทำมาหากินนะคะ ดีที่สุดนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะคะ ช่วงนี้ใครรอคอยข่าวดีมีโอกาสได้รับข่าวดี ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องให้คิดหนัก สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน แล้วก็เลขที่คุณฝันให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเหลือง สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 9 3 9 3 5 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ